ที่ได้ส่งเสริมและสนับสนุนโรงเรียน ให้สู่ตามโครงการกระทรวงสุขภาพการมี
โอ้โห ให้ คิดว่าไปครั้งนี้ไปยังไงถึงมีความสุขนะฮะ
ได้ปรบมือเป็นกำลังใจนะครับ
เลยนะครับ
ในส่วนของการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนี่ย ในหลวงของเรานั้น รัชกาลที่9นะครับเราก็วางเป้าหมายไว้ที่ 9,999 ต้นนะครับสำหรับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมธนกิจแตงโสภาสำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจในช่วงนี้ครับนายแก้วขวัญวัชโรไทยรองเลขาธิการพระราชวังและประธานมูลนิธิการศึกษาทางไกลเฉลิมพระเกียรติได้บรรยายพิเศษให้กับคณะผู้บริหารและคณะครูในงานมหกรรมการศึกษาสุพรรณบุรีครั้งที่ 6 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีได้จัดอบรมผู้ประกอบการค้าปลีกน้ำมันในการเฝ้าระวังปัญหาของการแพร่ระบาดของน้ำมันเถื่อนครับต่อจากนั้นครับเราจะไปชมกิจกรรมภายในงานมหกรรมการศึกษาสุพรรณบุรีครั้งที่ 6 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 สิงหาคมนี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีร่วมกับชาวบ้านตำบลบ้านโคกที่อำเภออู่ทองขอเชิญผู้ที่สนใจร่วมปลูกป่าออนไลน์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองสุพรรณบุรีได้จับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์ในหลายคดีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพและในช่วงข่าวรอบวันพักกันสักครู่กลับมาพบกับรายละเอียดข่าว
เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศ
ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีร่วมกับชาวบ้านตำบลบ้านโคกอำเภออู่ทองขอเชิญผู้ที่สนใจร่วมปลูกป่าออนไลน์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นะครับเป็นเกษตรกรนะครับ ทำไร่ แล้วก็ทำนาข้าวนะครับซึ่ง ขึ้นชื่อมากครับที่หมู่2บ้านโค้งเนี่ยฮะโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิ105นะครับ
ครับ ในส่วนนี้เนี่ยครับ อยากจะถามท่านกำนันว่า ในหมู่บ้านของเราเนี่ยมีโครงการที่จะปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระชนมายุครบ 84 พรรษา ในเนื้อที่ของวัด
ครับ เขาไกรลาศ
เขาไกรราชเนี่ยนะครับ มีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
ซึ่งทางหมู่บ้านแล้วก็ทางวัดนี่ได้จัดทำโครงการ ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งเฉลิมพระชนมพรรษาองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีเนื้อที่นะครับตามหลักเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยมีเป็นหมื่นไร่นะครับแต่เราโฟกัสนะครับเป้าหมายเราอยู่ที่100ไร่นะครับในการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเป็นไม้ ซึ่งเป็นไม้ประจำพระองค์ท่านนะครับก็คือต้นชัยพฤกษ์นะครับ
ครับ แล้วในส่วนนี้เนี่ยนะครับได้คิดว่าจะเป็นหมู่บ้านต้นแบบในการที่จะปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะปลูกออกป่าออนไลน์เนี่ยมีเป็นโครงการยังไงครับผม
การปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติแบบออนไลน์นะครับซึ่งเป็น ทางหมู่บ้านทางวัดนะครับได้ทำการโครงการร่วมกันเนี่ยซึ่งวางเป้าหมายไว้ก็คือเป็น ที่หนึ่งของประเทศไทยนะครับที่จะ ปลูกป่าไม้ออนไลน์นะครับตรงนี้จะเป็นลักษณะการจัดการปลูกต้นไม้แบบการดูแลให้กับทางผู้ที่ประสงค์ที่จะปลูกต้นไม้ด้วยนะครับอย่างเช่นท่านผู้ที่ ทำงานอยู่ในกรุงเทพหรือว่าที่ห่างไกลนะครับไม่สามารถที่จะเดินทางมาปลูกต้นไม้ได้แต่มีความประสงค์ที่จะปลูกต้นไม้ในพื้นที่หรือว่าบริเวณวัดเขาไกรลาศนี้นะครับก็สามารถที่ติดต่อประสานงาน มาทางออนไลน์นะครับของ วัดเขาไกรลาศนะครับหรือของผมเองได้นะครับ กำนัน @hotmail.com นะครับตรงนี้เดี๋ยวจะขึ้นจอให้อีกทีนะครับ
อ๋อในส่วนนั้นถ้าสมมุติว่าปลูกแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเราจะมีการดูแลยังไงบ้างแล้วก็รับประกันยังไงบ้างว่าต้นไม้ที่มาปลูกแล้วเนี่ยจะไม่เสียหายแล้วก็เจริญเติบโตนะครับผม
ครับสำหรับโครงการนี้นะครับเราทำ คงไม่ได้ปล่อย ขึ้นมาเกิดขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้ดับไปนะครับเพราะว่าเราก็ยึดหลัก การมีส่วนร่วมแบบยั่งยืนนะครับก็คือการปลูกต้นไม้ตรงนี้เราเมื่อผู้ที่ประสงค์อยากปลูกต้นไม้นะครับได้ออนไลน์มาแล้วเนี่ยเราก็จะมีการดูแลนะครับดูแลให้ ต้นไม้ของท่านเนี่ยที่ท่านมีความประสงค์ที่จะปลูกแล้วเนี่ยให้อยู่และรอดนะครับโตขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่อย่างที่ท่านปรารถนาแล้วก็สมประสงค์ที่ท่านประสงค์ไว้นะครับ
ครับแล้วถ้าเป็นหน่วยงานล่ะครับถ้าจะเข้ามา ปลูกป่าณที่นี้แล้วก็มาทำกิจกรรม CSR เนี่ยนะฮะ เราจะสามารถทำยังไงได้บ้างแล้วก็จะมีบริการอะไรบ้างครับผม
ในส่วนของหน่วยงานภาครัฐนะครับที่เข้ามาทำ CSR นะครับ ทางหมู่บ้านและก็ทางชุมชนเนี่ยมีการรองรับโครงการนี้อยู่แล้วนะครับโดยการประสานงานนะครับมาทาง ของผมโดยตรงนะครับก็คือทางเว็บไซต์ของผมก็ดีนะครับทางอีเมลผมก็ดีทางเว็บไซต์ของทางวัดก็ดีหรือว่าผ่านทางททท.ของสุพรรณบุรีหรือทางผ่านทางอำเภออู่ทองก็ดีนะครับ สำหรับการรองรับนะครับสำหรับหน่วยงานที่จะมาจัด พื้นที่ในการทำ CSR นะครับก็คือรองรับเรื่อง การอาหารการกินนะครับครับสำหรับ การรองรับทำกิจกรรม CSR นะครับทางหมู่บ้านชุมชนนั้นได้เตรียมนะครับ พันไม้นะครับ ที่ทางหน่วยงานนั้นมีความประสงค์หรือต้องการนะครับแล้วก็สถานที่นะครับทางหมู่บ้านชุมชนนั้นก็จะมีคณะทำงานนะครับซึ่งดูแลเรื่องสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเต็นท์โต๊ะเก้าอี้หรือสถานที่ต่างๆพร้อมทั้งอำนวยความสะดวกในเรื่องของอาหารการกินด้วยนะครับตรงนี้ก็ ถ้าท่านมีความประสงค์นะครับที่จะเข้ามาทำกิจกรรมทางวัดเขาไกรลาศนะครับหรือการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับแล้วก็ติดต่อประสานงานมาทางส่วนที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ
ครับในส่วนของชาวบ้านของพวกเราเนี่ยนะครับก็มีความตั้งใจแค่ไหนครับที่อยากจะ ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในปีแรกเนี่ยครับเอาสักกี่ไร่แล้วก็สักกี่ต้นนะครับผม
ก็ในส่วนของการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนี่ย ในหลวงของเรานั้น รัชกาลที่9นะครับเราก็วางเป้าหมายไว้ที่ 9,999 ต้นนะครับสำหรับต้นชัยพฤกษ์นะครับซึ่งเป็นต้นไม้ประจำพระองค์นะครับในเนื้อที่100 ไร่นะครับตรงนี้เราวางเป้าหมายไว้อย่างนั้นครับผม
ครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทางกำนันได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวได้เชิญชวนผู้ที่ชมรายการนะครับมาร่วมปลูกป่ากับพวกเรานะครับผม
ครับขอกราบเรียนเชิญท่าน ผู้มีจิตศรัทธาใจบุญทั้งหลายนะครับแล้วก็ท่านพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่รับชมอยู่นะครับหรือรับฟังอยู่นะครับก็ขอเชิญชวนท่านมาทำกิจกรรมดีๆนะครับเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมทางพุทธศาสนาด้วยแล้วก็ น้อมนำถึง ความ จงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรตินะครับอีกทั้งจะเป็นการส่งเสริมให้กับ ชุมชนได้ทำกิจกรรมดีๆ นี้ขึ้นมานะครับในระบบการท่องเที่ยวเชิงนิ